ครับเช้าวันที่ 7 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ เราเจ้าที่หน่วยพิทักษ์ป่าหนองตะดั้งนะครับ ก็ได้ลาดตระเวนโดยยานยนต์ไป ที่ป่าบริเวณห้วยอานะนะครับ อันนี้สภาพน้ำภายในอ่างห้วยอานะนะครับ ปีนี้น้ำค่อนข้างเยอะครับ เต็มครับ จากที่เดินไปนะครับ จากนั้นเวลา 10:30 น.นะครับ เราเข้าไปตรวจสอบ ปังพักพลานนะครับ มีพลานวิ่งเข้าไปเราตามเข้าไปก็พบ ปังพักหนึ่งที่นะครับ จากนั้นก็เดินขึ้นไป บน ท้ายอ่างอานะนะครับ ก็พบปลักหมูลงเล่นนะครับ ขนาดเมตรคูณเมตร50นะครับ นี่เป็นรอย ที่เห็นนะครับ ที่เห็นธรรมดานะครับ ขนาด5ขนาด4 คูณ 5นะครับ นั่นก็จะเป็นปลักที่หมูลงเล่นนะครับ ก็มีความ เป็นธรรมชาตินะครับ ครับจะเป็นรอยอีเห็นนะครับ จะโผล่ไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องค่อยๆดูนี่เป็นรอยเก้งนะครับ เก้งผ่านนะครับ เก้งที่เราเรียกกันว่าเก้งแดงนะครับ ขนาด3 คูณ 4นะครับ จากนั้น5 โมงเช้าแล้วก็ พบป่องครับ เป็น ปัจจัยนิเวศนะครับ ที่เราต้องบันทึกนะครับ นี่เรียกว่าเถาส้มกุ้งนะครับ ส้มกุ้งเป็นผล คล้ายองุ่นนะครับ มีรสเปรี้ยวนะครับ กินได้นะครับ ต้มจิ้มน้ำพริกนะครับ จากนั้น 11:30 นแล้วก็ 11:30 นแล้วก็พบลูกนกกระเต็นอีกหนึ่งตัวนะครับกำลังหัดบินยังไม่แข็งแรงนะครับ ครับพอเที่ยง 12:00 นแล้วก็พักเที่ยงบริเวณ อ่างห้วยอานะนะครับ ปีนี้น้ำเยอะครับ ช่วงบ่ายแล้วก็เข้าตรวจจุดล้อแหลมนะครับ 13 นาฬิกาเข้าตรวจจุดล้อแหลม บริเวณท้ายอ่างนะครับ 15 นาฬิกานะครับ แล้วก็พบงู ลายพระอินทร์หนึ่งตัวนะครับ จากนั้น 15:30 น.แล้วก็ได้เดินทางกลับที่ตั้งนะครับ พอ 16:00 น. น. นะครับ แล้วก็สรุป ผลการลาดตระเวนประจำวันที่หน่วยพิทักษ์ป่าหนองตะดั้งนะครับ ถ้าท่านใดดูแล้ว คลิปนี้ สนุก ได้สาระมีความบันเทิงนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่พวกเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ต่อนะครับ